อ่ะ ต่อจ้ะ มีกุ้ง เห็นกุ้งไหมไม่น่าเห็นดีเดี๋ยว หันนี้โอ๊ย กุ้ง อันนี้เอาไปไมโครเวฟมาสักแบบ นาทีกว่า นาทีนิดๆ สุกเชีย ใส่มันเลยเพราะว่า ชอบมาก จริงๆ กินตำกุ้งสดนะ แต่ว่าอันเนี้ยแบบ มาตำให้เด็กๆดูก็แบบ เดี๋ยวจะว่าเราเป็นปอบไป สุดท้าย นี่ใส่ไปเลย และ น้ำปลาหน่อยนึง ตึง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  น้ำปลาก็คือใช้ของเมกะเชฟโคกที่อบเล็กมากนะ ก็จะเป็นแบบฉบับเด็กหอนะ ไปยังไงดี เอายังไงดี <laughs> โอ้โหได้แค่นี้ ยกครกยกเลยเดี๋ยว เทเลยเดี๋ยวเนาะ หอก็จะคับแคบสักนิดสักหน่อย เอาเป็นว่าเสร็จ เราก็จะ ยก โอเค นะ พอละ โห ใครมีแอปอะไรที่แบบว่าตัดต่อ คลิปอะ ลองเสนอพี่อมมาหน่อยนะพี่อบ ไม่มีเงินจ้างคนอื่นอะทำ เสร็จแล้ว นี่ นะ นี่ น่ากินไหมเล่า ชิมก่อนนะ รส